สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมพามา ดูวิธีการทำให้ต้นไม้หรือว่าต้นที่ เราเก็บดอกเนี่ยมันเป็นต้นเตี้ยนะครับ ตัวนี้นะอันนี้ต้นแค แคแดงนะครับ หรือว่าสีสีชมพูก็ว่าไป นี่นะครับ อันนี้คือเก็บได้สบายนะครับ ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร นี่วิธีการทำให้มันเตี้ยนะครับ ก็เด็ดยอดนะครับ เด็ดยอดแพ็ค นี่นะครับ ผมเด็ดไว้นะครับ มันก็จะแตกตามนี้ นะ ยิ่งเราเด็ดยอดนะครับ มันก็จะ ยิ่งแตกนะครับ เนี่ย นะครับ เด็ด แพ็ค นี่ครับ ปลูกไว้ประมาณ สามสี่ ต้นนะครับ ผมพาไปดูนะครับ อันนี้จะเป็นต้นที่น่าจะเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดละนะฮะ เก่าที่สุดละ ปลูกนานที่สุดละนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องไปใช้ไม้สอยนะครับ อันนี้ นี่ ผมเด็ดไว้นะครับ มันก็จะแตกออกมาเยอะเลย นี่นะครับ นะแตกนะครับ ต้นที่สอง อันนี้ก็เป็นต้นที่นานที่สุด <coughs> มาต้นที่สามครับ เก็บไปเมื่อวานนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อดีตผมไปเก็บไปใส่แกงขี้เหล็กเมื่อวานนี้นะฮะ นี่ยังแตกออกมานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย คือเราสะดวกที่จะให้มันสูงแค่ไหนเราก็ตัดแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องไปให้มันสูงมากกว่านั้น ตอนสมัยยังเด็กโบราณเนี่ยเขาจะ ถ้าจะกินดอกแค ต้องใช้ไม้สอยนะฮะ อันนี้ผมก็เลย ซื้อมาปกตินั่นแหละครับ ก็คือต้นแคปกตินั่นแหละ ซื้อมาเสร็จเรียบร้อย ให้ดูตรงกลางนี่นะฮะ พอได้สักพักหนึ่งผมก็ตัด ตรงกลางเลยนะ ตรงนี้ผมตัดนะครับ ให้มันแตกออกข้าง เราจะให้มันสูงแค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนี่ยนะฮะ ผมก็เด็ดเลยนะครับ เนี่ยออกมาแค่นี้เด็ดได้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหม อันนี้มันก็จะแตกออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องให้มันสูงนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องกินยอดกินใบมันอยู่แล้ว กินดอกดอกมันอยู่แล้วนะครับ ต้องการให้สูงแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ นี่คือเคล็ดลับที่ผมใช้ประจำนะครับ แล้วก็ทำประจำ นะครับ นี่ก็เด็ดได้เลยครับ เด็ดหนึ่งยอดจะได้ประมาณ สามสี่ ยอดนะครับ นั่นก็คือการเพิ่ม ผลผลิตนะฮะ โอเคนะครับ